คลิปนี้จะพามาดูเบื้องหลังกองถ่ายพรีเซนเตอร์คนสวยของแบรนด์เรานิวทริโฟงานนี้บอกเลยว่า
งาน
CEO ของเราลงพื้นที่เองกันเลยนะคะคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นิวทริโฟเนี่ยคือคุณเจนนิเฟอร์คิมถือว่าเป็นตัวแม่ตัวมัมแห่งวงการบันเทิงของเราเลยทีเดียวนี้
หลาย
CEO ของเราก็ตั้งใจกันทำสุดๆเรียกได้ว่าขอเติมน้ำตาลกันทุกชั่วโมงงานนี้เราจะ
สุด ของ
energy boost boost ไม่มีอ่อม ทุกคนในกองถ่ายตั้งใจกันมากๆถ่ายกันตั้งแต่เช้าตู่ยันเย็น แต่ใดๆทุกคนก็มีพลังงานล้นเหลือเพราะว่าดื่มนิวทริโฟนิวทริโฟดื่มง่ายได้ครบครบไม่ครบก็ดูท่า
นิว
CEO ดูงานซะก่อนคะแนนเต็ม
คะแนน
100 อย่างน้อยต้องได้ 99 จริง ตั้งแต่ดูมาทุกคนว่าคุณคิมเปลี่ยนชุดไปแล้วกี่ชุดคะใครอยากตอบก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยหรือว่าอยากเห็นว่าภาพที่ถ่ายออกมาเป็นยังไง
คะ หรือ
ก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง
ก็
นิวทริโฟ นะคะดูจากหน้า CEO ของเราแล้วเป็นปลื้มมากเพราะงานนี้ถือว่าลงทุนลงแรงเพื่อให้แบรนด์ออกมาดีที่สุด แม่คิมของเราก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะเห็นแบบนี้ก็ไม่มีใครยอมใครกันเลยนะคะหมายถึงไม่มีใครยอมพักดูจากหน้า
เห็น หมาย
CEO ตอนนี้ก็คือเริ่มเครียดละ เปิดโหมดทำงานปุ๊บก็จริงจังปั๊บเปลี่ยนสลับถ่ายฉากกันไปกันมาเพื่อให้ทุกรายละเอียดของงานตรงไปตามอย่างที่ตั้งใจไว้
เพื่อ
ดูเหมือนว่างานที่ออกมานั้นจะถูกใจอย่างยิ่ง เป็นว่าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดติดตาม CEO ของเราด้วยนะคะและฝาก
และ
นิวทริโฟ ด้วยนะ